มีอะไรดีๆมาฝากนะคะ เรามีผ้าซิ่นสองภาค นะคะ ร้านเราจำชื่อได้แล้วใช่ไหมคะ ร้านชื่อว่าร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ วันนี้เรามีซิ่นสองภาคมาฝากนะคะ สวยๆงวดที่แล้วทำมาหนึ่งคลิป ขายดิบขายดีจนแบบว่า ขอให้มาอีกคลิปนะคะ ก็เราก็จัดให้นะคะตราบใดที่เรายังมีอุปกรณ์ ยังมีวัตถุดิบยังมีอะไรทุกอย่างนะคะ ยังมี ซิ่นนะคะ ซิ่นสองภาคเนี่ยเราต้องเอาซิ่นมัดหมี่จากภาคอีสานมาต่อกับทางเชิงของทางเหนือนะคะ เราถึงจะเรียกว่าซิ่นสองภาค เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนนะคะ ของเขาจะเป็นมัดหมี่5สีเขาจะมีเสน่ห์ตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรงที่ว่าใช้เส้นฝ้าย5สีมาทำนะคะ อ่ะ เรามาผืนแรกกันดีกว่านะคะ เสน่ห์ของซิ่นมัดหมี่5สีนะคะ เขาจะมี5สีเหมือนเบญจรงค์5สีอะค่ะ เขาจะมี5สีโดยใช้เส้นฝ้ายนะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่5สีหมักโคลนนะคะ เราเอามาต่อกับเชิงของทางเหนือเหนือนี่แหละค่ะ เชิงสวยๆนะคะ ก็ดู ไม่เหมือนกันสักผืนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มาผืนแรกนะคะ เป็นซิ่นลายนี้เลยนะคะ เป็นผ้ามัดหมี่หมักโคลนนะคะ ผ้านุ่มๆไม่หนานะคะ ผ้านุ่มๆไม่หนา จะเบาบางกว่าผ้าหมักโคลนอีกนะคะ นี่นะคะ มัดหมี่หมักโคลน5สีนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ มีผืนเดียวในคลิปนี้นะคะ ผืนที่1นี่นะคะ ทุกผืนมีผืนเดียวนะคะ ก็คือเราทำคลิปมาเนี่ย อย่างละผืนเท่านั้นค่ะ 2,500 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่ที่ 2,600 บาทค่ะ นะคะ มาผืนที่2นะคะ จับตาดูให้ดีนะคะ แต่ละผืนจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะเหมือนกันตรงที่ว่าใช้เส้นฝ้าย5สีนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวผืนของตัวซิ่นเนี่ยนะคะ เขาจะมีเส้นฝ้าย5สี แต่ว่าลายจะไม่เหมือนกันนะคะ ลายก็จะเป็น5สีแบบนี้เลยนะคะ มัดหมี่5สีเขามีเสน่ห์ตรงที่มี5สี แล้วเราหาเสื้อที่เข้ากับซิ่นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวซิ่นน่ะเขาจะเป็นแนวทึบๆ แล้วก็จะมี5สีนะคะ เห็นแบบนี้เลยค่ะ สวยสวยทุกผืนนะคะ รับรอง พลาดจากผืนแรกก็มีผืนที่2นะคะ เพราะฉะนั้นสวยทุกผืนนะคะ ในซิ่นมัดหมี่5สีเนี่ยค่ะ สวยทุกผืนค่ะ เก๋ไก๋นะคะ จะดูไม่ ไม่สูงอายุเท่าไหร่ ผืนนี้ก็สวยๆออกโทนทองนะคะแต่ก็ยังมี5สีเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะดูนะคะ ดูตรงเชิงก็ได้ค่ะเชิงเขาก็จะแตกต่างกันทุกผืนนะคะ ทุกผืนไม่เหมือนกันนะคะชอบผืนไหนก็จับจองกันมาได้นะคะให้ไวด้วยนะคะ FC ค่ะ 2,500 บาทเราอัดกาวให้เรียบร้อยเย็บให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราจะเอาไปตัดสำเร็จเราก็ แกะตะเข็บออกนะคะ มาดูอีกผืนเห็นไหมคะเขาจะมี5สี แต่ละผืนเนี่ยมีเสน่ห์ หมดเลยมีเสน่ห์ทุกผืนแล้วก็เชิงก็จะแตกต่างกันทุกผืนนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สวยทุกผืนนะคะสวยทุกผืน มัดหมี่5สีนะคะ ใส่ยังไงก็ดูไม่อ้วนนะคะนี่เลย ใส่ยังไงก็ดูไม่อ้วนสวยงามค่ะ สีเขาสวยนะคะดูใกล้ๆเห็นไหมคะจะเห็นร่องรอยการเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลน สวยงามค่ะ ลายก็สวยทุกผืนเลยนะคะ มัดหมี่หมักโคลน5สีค่ะ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทอยู่ที่ ตาใครตามันนะคะชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนนะคะดูกันเอาเองค่ะ ลายเขาจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใหญ่หรอกนะคะดูไกลๆ บางทีเราถ่ายใกล้เกินเห็นไหมคะลายเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวเชิงก็จะเป็นออกแนวสีทอง เห็นไหมคะ สวยทุกผืนสวยคนละแบบค่ะ แล้วก็ผ้าก็ไม่หนาด้วยใส่สบายๆเราเอาไปตัดกระโปรงจีบรอบก็สวยนะคะพองๆยาวกล้อมตะตุ่มเลยก็สวยนะคะดูหลายๆแบบค่ะเนี่ย แบบนี้ผ้าเขาไม่หนานะคะ ตัดออกมาแล้วยังใส่เย็นสบาย นะคะลองดูเห็นไหมคะแต่ละผืนไม่เหมือนกันเลยดูให้ดีนะคะเดี๋ยวพลาดผืนแรกก็ยังมีผืนที่สองนะคะมัดหมี่5สี นะคะลายก็จะเป็นประมาณนี้ มัดหมี่5สีหมักโคลนนะคะ สวยงาม สวยทุกผืนเลยค่ะจะบอกว่าสวยทุกผืนเลยนะคะ มัดหมี่5สีหมักโคลนแล้วก็เชิงตีนจกนี่เราก็คัดทุกผืนเหมือนกันนะคะเชิงสวยทุกผืนเลยแน่นแน่นทุกผืนเลยงานทอมือนะคะไม่ค่อยได้ง่ายๆเลย รอคอยนี่นานมากเลยนะคะกว่าเราจะมาวนเจอกันอีก ช่วงนี้ได้ตัวซิ่นมานะคะ เราก็เลยทำได้ เพราะเรามีเชิงอยู่แล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ มัดหมี่5สีหมักโคลน ลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สีจะออกโทนนี้นะคะ สวยงามค่ะ 2,500 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง 2,600 บาทค่ะ ไปจ่ายกับคนส่งของได้เลยนะคะ เห็นไหม ลายเล็กๆ ลายใหญ่ ลายอะไรมีหมดนะคะ ลายเขาจะทันสมัยขึ้น ไม่ดูมีอายุเท่าไหร่ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เอาไปแปลงเป็นกระโปรงสุ่ม เอาไปแปลงเป็นเดรสนะคะ เป็นแสก เป็นอะไรได้หมด ถ้าไม่ใส่เป็นตัวซิ่นนะคะ ใส่ได้หลายๆอย่างเลยค่ะ ไปตัด กระโปรงก็ได้นะคะ สวยงาม จะตัดได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง จะตัดแค่กระโปรงนะคะ ไม่ได้เสื้อนะคะ เพราะซิ่นผืนหนึ่งก็แค่2หลา นะคะ สวยงามค่ะ สูง คนสูงก็ใส่ได้ เห็นไหมคะ 2,500 บาท ผ้าเขานุ่มๆ ผ้าเขาไม่ได้หนานะคะ ไม่ได้หนามาก เพราะฉะนั้น ใส่สบายๆ เป็นผ้าฝ้าย ใส่แล้วดูเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ เป็นมัดหมี่หมักโคลน ทอช้าหายากนะคะ นานๆเราจะมีคลิปให้ชม 2,500 บาทค่ะ มา2ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะไม่เหมือนกัน ลายเขาจะไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละลายนะคะ แต่เป็นมัดหมี่5สีหมักโคลน แล้วก็จะมีเชิง เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ดูเชิงสิคะ เชิงก็สวยงาม 2,500 บาท สวยจริงๆค่ะ เป็นซิ่น2ภาค คือภาคอีสานกับภาคเหนือ เป็นผ้ามัดหมี่หมักโคลน เอามาต่อเชิงจก สวยๆเลย อัดกาวให้เรียบร้อย สวยงามนะคะ พร้อมนุ่งค่ะ 2,500 บาทค่ะ มาผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายก็อีกลายหนึ่งเห็นไหมคะ ไม่เหมือนกันสักผืนนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม สีออกทึมๆ เอาประมาณเปลือกมังคุดน่ะนะคะ แล้วเขาก็จะแต้มสีเป็นผ้า เป็นฝ้าย5สีนะคะ สวยงามเชิงก็สวยงาม แม่ค้าคัดเองทุกผืนเลยนะคะ ต้องเชื่อใจแม่ค้านะคะ เนี่ยทำเองอะไรทุกผืนทุกอย่าง แล้วก็มาทำวิดีโอเอง นะคะ อัดเองตัดต่อเองทุกอย่างทำคนเดียวนะคะ 2,500 บาทนะคะสำหรับทุกผืนเลยในคลิปนี้นะคะ ก็แจ้ง EP มาหรือแจ้งวันที่ที่ชมมาแล้วก็ผืนที่เท่าไหร่นะคะแจ้งมาให้เราทราบนะคะก็เราก็จะจัดส่งจะเก็บเงินปลายทางหรือจะโอนเงินก็ต่างกันแค่100เดียวนะคะราคา 2,500 บาท เก็บเงินปลายทาง 2,600 บาทนะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะความสวยงามของ ซิ่นของร้านเรามีเยอะแยะนะคะอย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะเราจะได้ ทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันในคลิปต่อๆ